ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ รถสภาพเก่าคันนั้นแล่นมาด้วยความเร็วพอประมาณ และเห็นภาพเบื้องหน้านั้นอย่างชัดเจนทีเดียว เขาไม่แน่ใจว่าชายหญิงคู่นั้นกำลังทะเลาะอะไรกัน แต่เห็นว่าฝ่ายหญิงหนีหัวซุกหัวซุน ฝ่ายชายก็ตามติดชนิดเอาเป็นเอาตาย จนเห็นหล่อนล้มลงเบื้องหน้ารถของเขา ชายคนนั้นจึงหยุด ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย หล่อนพยายามยกมือขอความช่วยเหลือจากรถที่กำลังแล่นมาใกล้ ชนะพลขบกรามแน่น กำมีดในมือจนสั่นริก เหยื่ออยู่แค่เอื้อมแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไปจัดการได้ เพราะรถคันนั้นดันมาจอดเพื่อช่วยเหยื่อสาวของเขา ช่วยด้วยมีคนจะฆ่าฉัน ช่วยฉันด้วย สุภาพบุรุษในรถไม่อาจจะละเลยคุณธรรม หลายครั้งเหลือเกินที่เขารู้สึกผิด เมื่อไม่สามารถช่วยชีวิตคนไว้ได้ บางครั้งมีคนตายในอ้อมแขนเขา ทำให้เขาสำนึกและเสียใจ ดังนั้นไม่ว่าเรื่องจะเป็นแบบไหน เขาก็ขอรู้เสียก่อน มีอะไรกันคุณ เขาพาร่างสูงลงจากรถแล้วถามอย่างใจเย็น ชายตัวสูงพอๆกันแต่ในมือถือมีด ตะโกนใส่เขาทันที แกมาเสือกอะไรด้วยวะ ผัวเมียเขาจะตกลงปัญหากัน อย่ายุ่งได้ไหม ไม่นะคะ ฉันไม่ใช่เมียมัน มันฆ่าคนค่ะ ฉันเห็นมันฆ่าคน นินฤดีเข้ามากอดเขาไว้ ตัวเธอสั่นเทา ส่วนชายหนุ่มทั้งสองคนยืนเผชิญหน้ากันในระยะไม่ห่างเลย ฝ่ายหนึ่งดูร้อนรนและฉุนเฉียว ขณะที่อีกคนหนึ่งยืนสงบนิ่ง แต่ระมัดระวังตัวทุกวินาที อย่าตอแหลนะ แกแอบมีชู้แล้วฉันเห็นคาตา หลีกไปนะ อย่ามาขวางฉัน ดูท่าทางคุณจะฆ่าเธอจริงๆนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสามีภรรยากันจริงก็คุยกันดีๆสิครับ มึงอย่าแส่ดีกว่า ไปให้พ้นเลย ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ชนะพลตะเพิด แต่ชายหนุ่มคนนั้นยังคงยืนเฉย ทำให้ชนะพลฉุนขาด เขากระโดดเข้าแทงใส่ชายแปลกหน้า แต่ดูเหมือนจังหวะของคนสงบนิ่งจะดีกว่า เขามองเห็นความเคลื่อนไหวและรับมือไว้ทัน เขาบิดข้อมือนิดเดียวมีดก็หลุด แล้วผลักชนะพลอย่างแรง จนล้มกลิ้งลงบนพื้นถนน คุณขึ้นไปบนรถผมก่อน เขาบอกนินฤดี ซึ่งตอนนี้หญิงสาวไม่ลังเลใดๆ ถึงไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่ท่าทางของเขาไม่น่าจะใช่โจร ถึงหน้าตารุงรังไปด้วยเครา ผมเผ้ายาวยุ่งเหยิงก็เถอะ ตอนนี้ความไว้วางใจเขามีมากกว่าคนหน้าตาดีภูมิฐานอย่างชนะพลหลายเท่านัก ผมขอโทษที่ขัดจังหวะของคุณ เมื่อคุณอารมณ์ดีแล้ว ผมจะพาภรรยาคุณมาส่งคืนแล้วกันนะ หนุ่มใจดีบอกอย่างสุภาพ ไม่มีทางหรอก แกจะพาผู้หญิงคนนี้ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ชนะพลรู้ว่าความผิดของตัวเองนั้นมากมาย เวลานี้มีคนที่สามเข้ามารับรู้แล้ว เขาจำเป็นจะต้องกำจัดบุคคลที่สามไปด้วย ไม่งั้นความลับของเขาแตกแน่ๆ แต่ผมคงส่งคืนคุณไม่ได้เหมือนกันนะ ท่าทางเธอคงกลัวคุณมาก ชนะพลไม่ฟังเสียงเขา วิ่งเข้าใส่ชายหนุ่มผมยาว แต่เขาจังหวะดีกว่า เตะสวนออกไปจนชนะพลล้มกลิ้ง คราวนี้เขาลุกช้ากว่าเดิม ผมขอตัวนะครับคุณ แล้วค่อยคุยกันทีหลัง บางทีผมอาจพาภรรยาคุณไปแจ้งความกับตำรวจ ชายหนุ่มคนนั้นกลับเข้าไปในรถ แล้วบึ่งรถจากไป ปล่อยชนะพลขบกรามมองตามอย่างโมโห ขณะที่ในรถ หญิงสาวยังตัวสั่นไม่หายแต่รีบบอกกับเขา คุณคะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้ ถ้าไม่ได้คุณ ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะ ว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่า ช่วยคนคุณทำถูกแล้วล่ะค่ะ คนเราเป็นสามีภรรยา ทำไมต้องรุนแรงขนาดนั้น หรือว่าคุณนอกใจเขาจริงๆ บ้าเหรอ ฉันเปล่านะคะ นินฤดีฉุนกึกทันที เมื่อเขาว่าแบบนั้น ฉันไม่ใช่เมียเขาสักหน่อย งั้นเหรอ ผมขอโทษ ฉันก็ขอโทษที่ว่าคุณเมื่อครู่ ไม่เป็นไร แล้วนี่จะไปไหนครับ แล้วคุณล่ะจะไปไหน ผมกำลังจะเข้าบ้าน นี่บ้านคุณอยู่แถวนี้เหรอคะ ครับ อยู่สุดถนนโน่น แสดงว่าคุณรู้จักเขาใช่ไหมคะ หล่อนถามและก็จ้องหน้าเขา ถ้าอยู่ที่นี่ประจำก็คงจะรู้จัก หรือไม่ก็คงเห็นหน้ากัน แต่ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพหรอกครับ นี่เพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด หล่อนฟังงงๆแต่ไม่ซักอะไรเขานัก ฉันขอไปบ้านกับคุณแล้วกันค่ะ นะคะ ให้ฉันไปด้วย ถ้าภรรยาของคุณถามก็บอกว่าฉันหนีคนร้ายมา ฉันจะอธิบายกับเธอเองไม่ต้องกลัวนะคะ คุณช่วยฉัน ฉันไม่มีทางให้คุณเดือดร้อนแน่ๆ ฉันกลัว เขาฆ่าเพื่อนของฉันยังโหดเหี้ยมมาก ฉันเห็นกับตา งั้นไปแจ้งความก่อนแล้วกัน คุณจะได้สบายใจ หลังจากแจ้งความที่สถานีตำรวจ ชายหนุ่มใจดีจึงพานินฤดีกลับมาที่บ้านของเขา บ้านเขาเป็นบ้านน่ารักมาก ร่มรื่น ผู้หญิงร่างท้วมวัยกลางคนออกมาเปิดประตูให้ เขาจอดรถเรียบร้อยจึงพาหุ่นสูงสง่าลงมา คุณเอกมาถึงดึกจังคะวันนี้ รถมันติดยาวเลยป้า แล้วก็ก่อนเข้าบ้านเรา มีเรื่องบังเอิญนิดหน่อยครับ เขาบอกแม่บ้านแล้วหันมาทางหญิงสาว บอกให้ลงจากรถ และทำให้แม่บ้านมองหล่อนอย่างสงสัย คุณเอก อย่าบอกนะคะว่านั่นคือ เอาน่าป้า ไม่ต้องถามตอนนี้นะ พาคุณคนนี้เข้าไปข้างในก่อน แม่บ้านพานินฤดีเข้าไปข้างใน ขณะที่เอกพจน์เดินมาปิดประตูบ้าน ตรวจสอบรอบๆอย่างละเอียด เพราะเขาไม่ไว้ใจว่าหมอนั่นจะตามมาหรือเปล่าตอนนี้ ตำรวจยังจัดการอะไรไม่ได้ ในเมื่อไม่มีหลักฐานมัดตัวเขา อีกใจก็ยังไม่แน่ใจนัก ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขาหรือเปล่า เขายังหวั่นๆอยู่ว่าจะถูกตั้งข้อหาว่าพาเมียชาวบ้านหนี ขณะที่ด้านในเมื่อนินฤดีนั่ง และดื่มน้ำเย็นแล้วก็รีบหารายละเอียด ป้าเป็นแม่บ้านให้เขาเหรอคะ ใช่ค่ะ อยู่ประจำที่บ้านหลังนี้ ช่วยดูแลบ้านให้คุณเอก เขาชื่อคุณเอก เอกเฉยๆหรือป้า อ้าว นี่คุณไม่รู้จักเจ้านายของป้าเลยเหรอคะ มาด้วยกันได้ไง ฉันเจอเขาข้างทาง เจ้านายของป้าช่วยฉันไว้ มีคนจะฆ่าฉัน ตายแล้ว จริงเหรอคะ ป้าแม่บ้านทำตาโต สีหน้าบอกว่าตกใจจริงๆ จริงสิ แล้วเจ้านายของป้าไม่ได้อยู่กรุงเทพ เขาไปอยู่ที่ไหนเหรอคะ คุณเอกพจน์ทำไร่ที่ปากช่อง จะมากรุงเทพเดือนละครั้งหรือ2ครั้ง เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกค่ะ เพื่อความสะดวก เลยซื้อบ้านนี้ไว้พักเวลาเดินทางเข้ามา ป้าดูแลตอนที่คุณเอกไม่อยู่ ประวัติของเขากำลังถูกซัก เจ้าตัวก้าวเข้ามาเรื่องสนทนาเลยหยุด แม่บ้านรีบถาม คุณทานอะไรมาหรือยังล่ะคะ ถ้ายังไม่ได้ทานมา ป้าจะได้ทำให้ เรียบร้อยแล้วครับป้า ไปนอนเถอะดึกแล้ว ทางนี้ผมดูแลเอง แม่บ้านจากไปแล้ว หล่อนจึงมองเขาเต็มๆตา ในแสงไฟที่สว่างพอ ซึ่งตอนนี้เขาเองก็มองหล่อนเหมือนจะทบทวนอะไรบางอย่าง ดวงตาคู่งามนั้นมองผ่านความรุงรังบนใบหน้าเขา เข้าไปภายใน ซึ่งนินฤดีไม่เคยมองคนแบบนี้มาก่อนเลย หล่อนจะมองว่าหล่อไหมเป็นอันดับแรก จากนั้นก็ดูความสะอาดมาดผู้ดีมีฐานะไปเรื่อยๆ จนคิดว่าสมควรจะคบหาจึงคบ แต่วันนี้ทัศนคติของหล่อนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะผู้ชายรุงรังคนนี้ กลับมีความงดงามอยู่ในตัวเต็มเปี่ยมทุกอนูของเขา คุณ คุณนั่นเอง เขาท่าจะจำหล่อนได้ก่อนจึงเอ่ยขึ้นเรียบๆ ค่ะ ฉันนินฤดี ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งคุณเคยช่วยชีวิตไว้ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คุณเอกพจน์ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าฉันจะวิ่งมาให้คุณช่วยเหลืออีกครั้ง หล่อนไม่รู้จะเรียกความบังเอิญถึงสองครั้งนี้ว่าอะไร แต่ที่รู้แน่คือตอนนี้หัวใจของหล่อน มันเต้นผิดจังหวะพิกลอยู่ เมื่อเขาทอดสายตาแห่งความอ่อนโยนมายังใบหน้าหวานของหล่อน ขอบคุณครับที่คุณยังจำผมได้ ต้องจำได้สิคะ เพราะคุณคือผู้มีพระคุณของฉัน ฉันไม่มีวันลืมเลย เพียงแต่ตอนแรกอารามตกใจแล้วก็กลัวมาก ทุกอย่างมันมืดไปหมด แล้วก็ค่อยๆนึกว่าใช่คุณจริงๆ แววตาเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิ เรื่องนั้นอย่าพูดถึงเลยครับ ตอนนี้บอกผมมาดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ทำไมเขาถึงคิดที่จะฆ่าคุณ เขาฟังจากตอนที่แจ้งความไม่ละเอียดเพราะไม่รู้สาเหตุ ที่เป็นเพื่อนรักของฉันค่ะ ชนะพลกับฉันเมื่อก่อนนี้เป็นแฟนกัน หมายความว่าไง ทำไมเขาถึงฆ่าเพื่อนคุณ สองคนนั่นเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ถึงขนาดแอบมีสัมพันธ์ลับๆ พอรู้ความจริงฉันก็เลยเลิกติดต่อกับเขา แต่ทิพย์คิดจริงจังถึงขั้นอยู่กิน ทิพย์โทรมาขอความช่วยเหลือเมื่อตอนค่ำ ฉันก็เลยตัดสินใจมา ตอนนั้นทิพย์บอกว่าถูกทำร้าย ฟังน้ำเสียงน่าจะอาการหนักไม่น้อย แต่พอมาถึง ฉันก็เห็นเขากำลังแล่เนื้อทิพย์ มันน่ากลัวมากค่ะ เขาโหดร้ายผิดมนุษย์ พอเล่าถึงตอนนี้ หล่อนถึงกับขนลุกกลูน้ำตาซึม สงสารเพื่อนที่โชคร้าย ผมเชื่อว่าตำรวจคงจัดการกับหมอนั่นได้โดยเร็วแน่นอน ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะค่ะ แล้วคืนนี้คุณจะเอายังไง ให้ผมไปส่งที่บ้านคุณไหมครับ รถฉันจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเขาค่ะ แต่ถึงกลับได้ฉันก็ไม่กล้ากลับหรอกค่ะ ฉันขออาศัยอยู่กับคุณสักคืนได้หรือเปล่าคะ หล่อนไม่คิดถึงความถูกต้องเหมาะสมอะไรอีกแล้ว คืนกลับไปคงต้องอยู่อย่างหวาดผวา กว่าตำรวจจะตามตัวมาดำเนินคดีได้ก็ต้องใช้เวลาหลายวัน ตามสบายครับ ที่สุดนินฤดีก็ได้นอนบ้านของเขา และคืนนั้นหญิงสาวก็ทบทวนถึงความเป็นลูกผู้ชาย พูดจาไพเราะท่าทีสุภาพ แต่ทุกอย่างก็เพื่อหลอกลวง อย่างชนะพลเป็นตัวอย่างให้หล่อนจดจำไปจนวันตาย วัดคนไม่ได้วัดที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่ประการใด นินฤดีคิดถึงหน้าคมๆของเอกพจน์ ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เคราครึ้ม แต่งตัวทะมัดทะแมงออกแนวลูกทุ่งภูทร พลันบอกกับตัวเองว่า ชักอยากออกไปทำไร่ทำสวนบ้างแล้ว เบื่อเมืองกรุงที่เต็มไปด้วยสังคมหลอกลวงเต็มที หญิงสาวเผลอยิ้มกับความคิดที่แวบขึ้นมา จนหลับฝันดีแสนอบอุ่นอย่างน่าประหลาดตลอดคืน เช้านี้ข่าวการตายของช่อทิพย์ดังกระฉ่อนเมือง คนร้ายถูกจับได้ทันควัน เพราะชนะพลไม่คิดหนี ยังคงคลั่งอยู่ที่บ้านวนเวียนด่าทอกับศพของช่อทิพย์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดจนเสียสติ คนที่เกี่ยวข้องคือนินฤดีต้องไปให้การที่โรงพัก เป็นอันว่าเอกพจน์ก็จำต้องไปด้วย แล้วนักข่าวก็จำชายหนุ่มได้ แม้ว่าเขาจะพรางตัวเองด้วยหนวดเคราผมเผ้าอย่างไรก็ตาม แต่ด้วยท่าทางสง่าองอาจ และอะไรหลายอย่างที่ยังบ่งบอกถึงความมีชาติตระกูลสูงของเขา ทายาทคนเล็กเศรษฐีพันล้านที่หายสาบสูญไปจากสังคมนี่ คุณเอกพจน์ ใช่จริงๆด้วย หายหน้าหายตาไปจากเมืองหลวงเสียหลายปี ไม่คิดว่าจะมาปรากฏตัวเป็นข่าวอีกครั้ง นักข่าวหลายคนกรูเข้ามาหาเขา เมื่อรู้ว่าเขาเป็นใคร นินฤดีอึ้งไปนานทีเดียว ที่รู้ว่าตัวตนแท้จริงของเขามาจากไหน แต่สิ่งที่หล่อนไม่รู้คือทำไม เขาจึงต้องปิดบังตัวเอง เขาหนีอะไรอยู่ เสร็จเรื่องราวแล้วมีเวลาเป็นส่วนตัว นินฤดีคุยกับเขาซึ่งชายหนุ่มก็ยินดี แปลกที่สตรีคนนี้ทำให้ใจเขาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนจนเกินไปนัก เขาอยากจะพูดสิ่งที่อยู่ในใจกับหล่อนบ้าง คุณเป็นถึงทายาทเศรษฐีเลยเหรอคะ แล้วทำไมถึงไปหมกตัวทำไร่ทำสวนที่ต่างจังหวัดแบบนั้นคะ แล้วทำไมครับ เรามีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ ผมเบื่อสังคมในกรุง เบื่อคนก็แค่นั้น หมายความว่าชีวิตนี้ คุณคงไม่คิดจะกลับมาใช้ชีวิตในกรุงเทพแล้วสิคะ แน่นอน ชีวิตผมเดินมาไกลเกินกว่าจะย้อนกลับมาที่จุดนี้แล้ว นินฤดียิ้มกับคำพูดของเขา มีอย่างที่ไหน เดินมาไกล หากใครรู้ก็ต้องพูดว่าเดินถอยหลังมากกว่า ใครๆก็คิดจะมีหน้าตาชื่อเสียงทางสังคมทั้งนั้นแหละ คุณยิ้มอะไร ยิ้มที่ความคิดแปลกๆของคุณไงคะ คุณคงคิดว่าผมบ้า นุ่นยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะคะ ก็คุณว่าอยู่นี่ไงว่าผมคิดแปลก คุณก็ไม่ต่างอะไรจากพ่อแม่พี่น้องของผมนั่นแหละ หลงมัวเมาอยู่แต่สังคมจอมปลอม หากคุณได้เห็นได้สัมผัสในสิ่งที่ผมทำ คุณจะรู้ว่าชีวิตที่ผมเลือกคือสวรรค์ของคนเรา ดังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านมักจะดำริอยู่เสมอๆ ว่าให้อยู่อย่างพอเพียงเรียบและง่าย ฉันชักอยากเห็นสวรรค์บนดินของคุณแล้วสิคะ เขาค่อยๆผินหน้ามามองดวงหน้าแสนหวานของนินฤดี ดวงตาของเขาแน่วแน่ไม่สั่นไหว รอยยิ้มจริงใจปรากฏชัดอย่างไม่เสแสร้ง แน่ใจเหรอ แล้วคุณล่ะ ว่าไง เพราะนุ่นกำลังเบื่อชีวิตในเมืองกรุง คิดอยากใช้ชีวิตเป็นอยู่อย่างพอเพียง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหนอย่างไร นินฤดียิ้มหวาน ตอนนี้สุภาพบุรุษในหัวใจของหล่อนปรากฏตัวแล้ว อยู่กับเขาอบอุ่นปลอดภัย ต่อให้เขาพาไปสุดล่าฟ้าเขียวหล่อนก็ยอม ใครจะว่าง่ายก็ช่าง ไหนๆก็สนุกมามากพอแล้ว นี่ไม่ใช่เพราะรู้ความจริงว่าเขาเป็นทายาทเศรษฐี ต่อให้เป็นแค่ชาวไร่ธรรมดา หล่อนก็พร้อมพลีใจและกายตามเขาไปทุกหนแห่งอยู่แล้ว ไร่ของผมยินดีต้อนรับ ถ้าคุณคิดว่าผมจะดูแลคุ้มครองคุณได้ตลอดไป ยิ่งกว่าแน่ใจอีกค่ะ คุณไม่กลัวว่าผมจะเลวร้ายมากกว่าหมอนั่นหรือไงครับ อย่างน้อยผมกับคุณยังไม่เคยเรียนรู้กันและกันเลย นุ่นคิดว่าเราเริ่มเรียนรู้กันตั้งแต่เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ก็ได้ค่ะ ชีวิตนุ่นเป็นของคุณ ตั้งแต่ที่คุณเอกช่วยชีวิตไว้ครั้งแรกแล้วล่ะค่ะ ตอนนั้นนุ่นไม่รู้สักนิดว่าอัศวินม้าขาวคนนั้นเป็นใคร ตอนนี้นุ่นรู้แล้ว และจะมอบชีวิตให้เขาดูแลตลอดไป เอกพจน์ยิ้มให้หล่อน ก่อนจะจูงมือเดินเคียงคู่ออกไปที่รถ เพื่อกลับไปบ้านไร่ นับแต่นี้บ้านไร่ของเขาจะไม่เหงา เพราะจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากภรรยา ลูก หลาน ความรักความเข้าใจ มันไม่ได้เริ่มจากทรัพย์สินเงินทอง หากแต่มันเริ่มจากความคิดและการกระทำของคนนั้นต่างหาก ดังคำที่มักพูดกันติดปากว่า แค่เปลี่ยนทัศนคติใหม่ ความคิดหลายอย่างก็เปลี่ยนไปจากเดิม ลองคิดดูนะคะ สวัสดีค่ะ